สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีวันพระใหญ่ครับ วันนี้วันอาสาฬหบูชา ก็เป็นวันปวารณาเข้าพรรษาเนาะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเริ่มต้นของ วันเข้าพรรษาอย่าง เป็นทางการนะครับ แล้วก็วันนี้หลายคนหลายท่านก็คงจะไปทำบุญที่วัดกันนะครับเป็นวันพระใหญ่ครับ ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรมสิบห้าค่ำเอ้ยวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดแล้วเนาะ ก็จะยาวไปตลอดพรรษา หนึ่งไตรมาสนะครับสามเดือน โน่นเลยสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเลยนะครับออกพรรษา ก็ขออนุโมทนาสาธุใน บุญทั้งปวงนะครับที่ทุกท่านได้ ไปทำบุญกันนะครับในวันสำคัญวันนี้ของเราชาวไทย ส่วนใครที่อาจจะมีภารกิจ ต้องทำงานอยู่เข้ากะเข้าเวรอยู่ก็ส่งพลังส่งกำลังใจนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีเวลาแล้วก็อีกหลายๆโอกาส นะครับ วันนี้มาพูดคุยอะไรกันดีผมรอจังหวะ ฝนมันจะหยุดมันไม่หยุดสักทีนะครับ ตกมาร่วม น่าจะร่วมๆเกือบจะสองชั่วโมงละ เบาบ้างแรงบ้างนะครับตอนนี้ก็เบาลงมาสักหน่อยแต่ยังไม่หยุดนะครับ ก็จะ น่าจะเป็นถึงวันพรุ่งนี้อีกแหละตามที่กรมอุตุนิยมพยากรณ์เขา ว่าไว้ ทางโซนอีสานเนี่ยก็จะ นี่แหละครับถึงวันที่สิบสี่เลย ก็ไม่รอให้หยุดละก็ทำคลิปซะก่อนเลยนะครับ นะก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะได้ไป จัด ตกแต่งอะไรดอกมุ้งดอกไม้มานะเตรียมทำวัดสักหน่อยทำวัดเย็นสักหน่อย ก็เลย มาถือโอกาสมาพูดคุยกันสักหน่อยนอนเพื่อนเนาะ วันนี้มาส่องเนื้อต่อนะครับส่องเนื้อต่อนะครับ ผมคัดเนื้อโทนนี้ที่ดูง่ายที่สุดในขุนแผนสิบห้า เพื่อนๆไม่ต้องไปติดยึดกับพิมพ์พิเศษอะไรทั้งสิ้นนะครับดูเนื้อนะครับวันนี้ดูเนื้อนะ นะครับทุกอย่างดีหมดครับอยู่ที่ศรัทธา เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันในเรื่องเนื้อ เนื้อหามวลสารของ พระขุนแผนผงพายกุมาร หลวงปู่ทิมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ดูกันบ่อยๆดูกัน ซ้ำๆจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ ดู กันได้อย่างชัดเจนนะครับ จะ เพื่อนๆจะมีความเห็นประการใดก็ว่ากันไปนะครับไม่เป็นไรนะ ชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับวันนี้มีมาประมาณสัก สาม สอง สาม สี่ ห้า เกือบยี่สิบองค์นะครับยี่สิบองค์เฉพาะในโทนเนื้อนี้นะ โอเคนะครับคงจะใช้เวลาประมาณ ไม่เกินยี่สิบกว่านาทีนะไม่เกินยี่สิบห้านาที นะครับ ที่วางอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะไล่ดูประมาณนี้นะครับแสงก็คงจะเป็นใกล้เคียงที่สุดละ นะตะกี้ลองทดสอบดูนะครับ แต่กล้องเขาก็จะโฟกัส ของเขาเองนะครับ อ่า โทนนี้นะครับผมโทนนี้โทนนี้เพื่อนๆครับผม โทนนี้โทนนี้ เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกแล้วก็จะมีบอล มีตะกรุดบ้างไม่มีตะกรุดบ้างนะครับ ส่วนความคมชัดด้านหลังอย่างที่ได้นำเรียนแล้วนะครับ มองไม่เห็นเลยก็มีนะครับ เนื่องด้วยว่าเขา ความแข็งแกร่ง ในการผสมมวลสารเนี่ย ถ้ามันเหลวเกินไปมันเวลามันเซ็ตตัวมันจะมองไม่ไม่ชัดนะครับ โทนนี้นะครับไปเร็วหน่อยนะ โทนนี้ครับโทนนี้ เดี๋ยวจะได้มาดูใกล้ๆกันนะครับ อ่าจะได้ดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ดูประมาณนี้ไปก่อนนะครับ จะเห็นคราบของน้ำมันพระเจ้าตากหรือคราบน้ำมันที่ทาบล็อกนั้นเพื่อนนะ แล้วก็มีบอล จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นไหมครับเรื่องของความคมชัดมันก็เกี่ยวกันนะเห็นไหมครับเกี่ยวกับ ตัวมวลสารของเขานะครับ บางองค์พายเยอะมันก็จะดันเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับ โทนนี้นะครับโทนข้าวเหนียวสุกนะครับโทนข้าวเหนียวสุก โทนนี้จะดูดูง่ายแล้วก็เขา เท่าที่ผมดูเนี่ย สวยงามมันมีวงน้ำมงน้ำว่านอะไร ด้วย ไปเร็วสักหน่อยนะครับเดี๋ยว ก็จะได้ย้อนมาดู เนื้อเป็นรายองค์นะครับ ขอบข้างของพระนะครับบ้าง หลายคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ หลายคนเขาก็ไม่ชอบนะครับขอบที่มันสูงๆนะครับ เนี่ยขอบข้างที่มัน ที่มันสูงๆเนี่ยหลายคนเขาก็ไม่ชอบกัน ก็ก็ก็ว่ากันไปครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะ โทนนี้เลยนะครับเพื่อนโทนนี้เลยนะครับโทนนี้เลยนะ หมดหรือยังครบองค์หรือยัง อ่าโทนนี้เลยครับเห็นไหมครับเขาจะโทนเดียวกัน ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยว คราวนี้ผมขอเคลียร์ข้างล่างออกก่อนเนาะเดี๋ยวจะเอา แท่นตัวนี้มาวางนะครับเพื่อที่จะ ได้เห็นใกล้ๆกันขึ้นนะครับ วันนี้สองเนื้อนะครับสองเนื้อสองเนื้อ ก็เป็นอีกโทนหนึ่งนะครับก็แล้วกันนะ หลังจากที่ส่องไปแล้วในคราวก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง แต่สีก็อาจจะเพี้ยนผมขออนุญาตเอาออกนะครับจะได้เป็นสีธรรมชาติค่อยๆวางเอา น่าจะเบาลงแล้วฝนนะครับ อ่า โอเคเลยครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้เก็บภาพไว้ ชอบแบบไหนสะสมแบบนั้นเด้อเพื่อนๆเด้อ หลวงปู่ทิมนะครับศรัทธาเป็นที่ตั้งนะครับค่อยๆวางเอาเอา นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นี่องค์ที่หนึ่งครับองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองครับเพื่อนๆครับ ส่วนส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง เห็นไหมครับไฟมันผลมีผลนะครับเห็นไหมครับไฟครับไฟเขาจะมีผลนะครับในการส่องการดู โอเคนะครับ ด้านหลังครับอุ้ย ด้านหลังด้านหลัง ต่อไปครับ ดูเนื้อกันครับดูเนื้อกันเด้อวันนี้เด้อ พื้นที่ตรงไหนฝนตกบ้างอะไรบ้างส่งข่าวข่าวทักทายกันบ้างนะครับผม ดูแลสุขภาพกันครับ หยุดยาวๆ บางคนก็คงจะไปพักผ่อนกับครอบครัว ถ้าเป็นกลุ่มวัยหนึ่งก็คงจะหาอะไรอร่อยๆทานเนาะ มุ่งเป้าไปที่มีอะไร มีอะไรที่มัน คาเฟ่ที่ไหนมันน่าบรรยากาศดีๆก็พาครอบครัวไปทานข้าวกัน อีกวัยหนึ่งก็คงจะเล็งหา ทำบุญตามวัดวา สามวัดสี่วัดห้าวัดเจ็ดวัดเก้าวัดว่ากันไปตามเวลาอันควร บางกลุ่มบาง ช่วงวัยก็คงจะต้องเดินทางกลับบ้านบ้างกับภูมิลำเนา ไปหา ผู้เฒ่าผู้แก่ หาญาติพี่น้องถือโอกาสเข้าพรรษาด้วยอะไรด้วย วิถีคนไทยมันก็มีหลากหลายครับเป็นสิ่งที่สวยงามกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ส่งกำลังใจสำหรับใครที่ยังทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับเข้มแข็งนะครับ ขอให้มีพลังใจที่เข้มแข็งนะครับสู้ๆกันนะครับ ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่ผม สู้ฮกเลยนะครับยอมรับในหัวอกหัวใจนะ ไม่ใช่ว่าเขาไปสบายนะครับเพื่อนนะ มีลูกมีหลานเขาเดินทางไปเนี่ย ไม่ใช่สบายนะครับเขาก็ไปสู้ชีวิตเหมือนกันแหละ กว่าจะได้มานะครับสร้างครอบครัวสร้างฐานะอะไรเงี้ย เห็นใจแล้วก็ส่งพลังให้กำลังใจกันนะครับผม อ้าวมาเรื่อยๆครับตอนนี้เข้ามา น่าจะเป็นองค์ที่สิบแล้วครับผม ดูนะครับดูดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จะโทนนี้นะครับโทนข้าวเหนียวสุกแล้วก็จะมีน้ำว่านเถาวัลย์หลง แทบทุกองค์มีน้ำมันพระเจ้าตากมีบอลมีอะไร นะครับ องค์ชัดบ้างไม่ชัดบ้างหน้าตายังไงเดี๋ยวดูกันส่งส่องเนื้อกันนะครับ โทนนี้นะครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังนะโทนนี้นะครับผม จับจะไม่แห้งนะครับเพื่อนๆจับจะไม่แห้ง จับจะหนึบมือเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ จะนุ่มๆมือหนึบๆมือสัมผัสได้นะครับสัมผัสได้ จะไม่แข็งแห้งโป๊กเหมือนปูนนะครับ ถ้าเป็นปูนนี่อันตรายวางได้เลยนะครับผม ตอนนี้ยิ่งเข้าสู่โซนอันตรายแล้วนะครับสำหรับพระหลวงปู่หลังจากที่ ออกมาเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายแล้วก็หลายกลุ่มหลายฝ่ายก็ให้การยอมรับ หรือไม่ยอมรับก็ตามก็ชอบแบบไหนศึกษาแบบไหนสะสมกันไปแบบนั้นนะครับ อย่างไรก็ตาม ที่สุดของที่สุดก็คือความเคารพศรัทธาในบุญญาบารมี ของหลวงปู่หลวงพ่อพระผู้ทรงอภิญญา ตะกี้เปิดพัดลมเสียงอาจจะเข้าไปลองปิดก่อนเนาะองค์นี้ก็สวยนะครับสวยอีกแบบหนึ่งนะองค์เนี้ย ครับ องค์ต่อไปครับ สวยแต่ละองค์มันก็งามไปคนละอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเรื่องบุญเข้ามานะครับก็ผมก็ตอบเป็นบ้างเป็นเป็นบางบางท่านนะ ในเรื่องพระช่อนะครับช่อกริ่งชินบัญชรผมจะ หาฤกษ์หาวันก็คงจะให้เมตตาพระอาจารย์ น่าจะเป็นพระอาจารย์วรการสัญญโมแหละครับเจ้าอาวาสวัดสว่างอินทรศิลา ซึ่งท่านเป็นศิษย์ รุ่นสุดท้ายเลยนะครับของพระเดชพระคุณหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย นะครับแห่งวัดปราสาท เพชรบุรีนะครับอำเภอปราสาทวัดเพชรบุรีครับวัดเพชรบุรี อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านมา จำพรรษาแล้วก็มาเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ เก่งมากครับก็คงจะให้ท่าน ดูฤกษ์ผานาทีแล้วก็ทำพิธีตัดช่อ ทีละองค์ทีละองค์นะครับ แล้วก็ผมก็จะจัดมงคล ส่วนหนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ในเจ้าภาพ หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่สอบถามกันเข้ามา ยอมสละนะครับยอมสละ ทั้งช่อเลยจะได้กี่เจ้าภาพเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ ตอนนี้มีประสงค์เข้ามาแล้วขออนุโมทนาสาธุรอหน่อยรอนิดหนึ่งนะรอ ให้พระอาจารย์ตอนนี้ก็ เข้าพรรษาเลยนะครับสามไตรมาสออกพรรษาก็จะได้เพิ่มพลังเข้าไปอีก ก็หาเรื่องผานาทีอยู่ก็จะทำพิธีตัดช่อเดี๋ยวเก็บภาพเก็บอะไรไว้ให้ เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็หาวิธี การก่อนว่าทำอย่างไรเขาถึงจะไม่ชำรุดเสียหายนะครับ ก็มอบให้นะครับเป็น ของศักดิ์สิทธิ์ของสูงครับ ช่อชุดนี้กิ่งชินบัญชร ก็จะหามงคล ชุดหลายๆชิ้นเข้าไปนะครับหลายๆรายการเข้าไป สำหรับเจ้าภาพที่ประสงค์เข้ามาเจ้าภาพละหนึ่งหมื่นนะ ร่วมสร้างโบสถ์กัน ผมอยากจะให้แล้วเสร็จแต่ก็ทำยังไงได้เนาะก็ตามกำลังตามศรัทธาแหละ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับไม่เสร็จก็ปีต่อไปครับ ตอนนี้เจ้าภาพหน้าบัน เอ้ยไม่ใช่สิ เจ้าภาพบันไดพญานาคสองข้างบันไดทางขึ้นลง ทั้งสองฝั่งก็มีเจ้าภาพ ของน้องเขาร่วมมาแล้วก็ส่วนหนึ่งนะ ก็ ช่างก็เดี๋ยวเสร็จนาเนี่ยฤดูทำนาเขาก็จะมาทำต่อในช่วงพรรษานี้แหละ เขาก็จะมาทำต่อกันไปให้แล้วเสร็จ แล้วก็ยังเหลือด้านในครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ถ่ายด้านในให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ด้านในครับมันมีอะไรยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็เดี๋ยววันดีๆก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายโอ้องค์นี้ขึ้นสวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะ สุดๆเลยนะครับ องค์นี้สวยงามสวยงามนะครับ บางองค์เขาจะแห้งเขาจะหดตามธรรมชาติครับ แล้วแต่ที่เก็บอะครับผม เก็บอยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละนะเก็บใส่กล่องเก็บในห่อผ้าเก็บในหม้อในไหเก็บใน ซีลหรือเข้าไปเลี่ยมแล้วหรือเก็บไว้ตามธรรมชาติหิ้งพระอะไรเงี้ยเขาก็จะมีผลต่อมวลสารนะครับ รวมทั้งกลิ่นกลิ่นของพระที่ยังคงอยู่ โอเคครบองค์ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวทีนี้จะมาขยายดูเนื้อกันทีละองค์เอาเริ่มจากองค์นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขยายซูมเข้ามาใกล้ๆขึ้น นะครับ ถ้าจะพอส่องเนื้อก็จะส่องถ้าไม่พอส่องก็จะเอาประมาณนี้ธรรมชาติแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองขยับแสงไฟดูจะมีผลแบบไหนหรือเปล่า นี่เลยนะครับ ดูน้ำว่านที่เขาขึ้นมานั้นเพื่อนนะเขาขึ้นมาแบบ องค์นี้เนี่ยมัน ถือว่าเป็น สวยงามครับสวยงามเขาดันขึ้นมาเป็นคราบ คราบน้ำว่านนะครับ องค์นี้เนี่ยไม่ได้ผสมเข้าไปในเนื้อพระนะ จะเป็นลักษณะการจุ่มการแช่น้ำว่านนะครับ เพราะเขาอยู่บนผิว แล้วส่วนที่มันหายไปตรงนี้นะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกที่ไม่มีบอล ก็เกี่ยวข้องกันหลายอย่างครับเพราะว่านอกจากตัวที่มาประสานเนื้อเนี่ยนอกจาก เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำข้าวเป็นอะไรแล้วนี่ก็นี่แหละครับ ตัวทองเขาไม่ติดเขาก็จะมีความ อะไรอะความมันความยึดความเกาะแล้วก็ การโดนสัมผัสการอะไรหลายๆอย่างครับก็เป็นไปได้หมดแต่ส่วนนี้มันติดหมดนะขาวๆนั้นเป็นคราบพูดนะครับเพื่อน คราบพูดที่เขาขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ นะครับ นี่ องค์นี้นะครับถือว่า จัดทีเดียวนะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ ใกล้เกินไปหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวย่อลงอีกสักหน่อยเนาะ ตะกรุดสาลิกา นี่นะครับ เอาละครับ องค์แรกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้เห็นหลากหลายหน่อยนะครับ เราดูองค์ต่อไปครับ ดูองค์ต่อไป เริ่มจากด้านหลัง องค์นี้จะ น้ำว่านจะไม่ค่อยเจอ แต่ว่าก็จะเห็นเป็น ความกลมกลืนของบอลนะครับ นี่ครับ ความกลมกลืนของบอลการแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเนื้อข้าวเหนียว เนื้อพระนะครับ ตลอดองค์พระ ทั่วไปนะครับ นี่เขาจะเห็นเป็นแบบนี้ นี่นะครับ การแทรกซึมของบอล นะ นี่ครับ องค์นี้เนื้อจะไม่ไม่เนียน ถ้าเป็นเนื้อเนียนเนื้อเขาจะนิ่มนิ่ม เนื้อเนียนจะเป็นเนื้อแบบนี้ที่เป็นเนียน นะครับ เนี่ยการบดของมวลสารมันก็จะต่างกันตรงนี้ แต่ตัวนี้มันมันแตกออกมาเหมือนเหมือนพระสมเด็จเลยนะครับ ผมว่าสวยนะ นี่แหละครับเขาจะมีคล้ายๆกับแตกงานะเป็นธรรมชาติของเขา แต่มันก็จะส่งผลถึงความคมชัดด้านหลังนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มันไม่ไปไหนหรอก ก็ค่อยๆดูกันไปด้วยกันนะครับ แต่องค์นี้เขาจะมีความแข็งแกร่งกว่า แต่ก็ยังหนึบมือนะครับ ยังไม่แห้งแข็งทีเดียวนะครับ นี่นะ เดี๋ยวองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไป อ่ะ อ่าองค์นี้มีน้ำว่านแล้วครับ องค์นี้มีน้ำว่านนะ องค์นี้มีน้ำว่านแล้วก็มีบอลด้วย นะครับ แล้วก็มีน้ำมันที่ทาอยู่ในบล็อกมากหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ คราบน้ำตาลคราบดำๆนะครับ องค์นี้เก็บตามธรรมชาติไม่ได้อยู่ในซีนในอะไรต่างๆ มันก็เลยจะเห็นเป็นคราบอะไรที่ฝุ่นอะไรมาเกาะตามนั้น นะครับ สวยธรรมชาติครับ สวยคมครับ ดูใบหูคม คมครับ คมชัด คมชัด ไม่ไม่ไม่ไปชี้ตำหนินะเพื่อนๆนะครับ ผมไม่ชี้ตำหนิ มีผู้รู้หลายท่านเขา ชี้ตำหนิหมดแล้วบอกหมดแล้ว แต่ก็พอจะพอนั่นได้หลังไมค์ก็แล้วกันนะครับผม ตำหนิเขามาว่ากันเองแหละ มันมีก็บอกได้กันหมดแหละครับ มันเห็นเนาะ มันก็มีให้เห็นนะ เอามาให้ชี้ให้เห็นก็เห็นแหละ ต่อไปครับ ต่อไป ดูความดูความสวยงามครับเพื่อนๆ ดูพุทธศิลป์ครับ ดูมวลสารดูอื่นๆนะครับ และสุดท้ายท่านต้อง เราท่านก็ต้องไปปฏิบัตินะครับ ดูแต่สวยๆ สวดมนต์ภาวนาอะไรไม่ทำบุญให้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็คนละเรื่องกันนะครับผมมันก็ต้องไปเรื่อยๆดูองค์นี้นะ ดูมวลสารที่ขึ้นมาเพื่อนนี่นี่เห็นไหมครับ องค์เนี้ยครับเนี่ยที่เขาขึ้นมาอย่างที่ได้นำเรียนว่ามันมีมันมีให้เห็นนะครับ อันนี้มันเป็นเสน่ห์ของพระขุนแผนค่อยๆดูไปเนี่ยพวกนี้นะครับผม มันสามารถดูได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำว่านขึ้นมาแล้วก็ บอลนะครับบอลบอล ความคมชัดใช้ได้นะครับมีด้านข้าง ตะกรุดสาลิกานะครับด้านหลังก็มีด้านหลังก็มีนะครับมวลสารที่เกินเข้ามาในพวกนี้ครับ สวยครับคราบตะกรุดดำๆน้ำมัน เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์มาดูองค์นี้บ้างนะครับองค์นี้จะตัวองค์ใหญ่ครับองค์ใหญ่วัดเซนได้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยน่าจะใหญ่อยู่นะครับผมดูด้วยสายตาอ่ะ โทนนี้เลยนะครับเพื่อนๆโทนนี้โทนนี้นะวันนี้ครับดู ความสวยงาม ดูเนื้อนะครับนี่นะครับ น่าจะได้อีกสักองค์หนึ่งผมดูเวลาละดูเวลาที่เขาโชว์ขึ้นมานะครับ นะเพราะว่าเมื่อเช้าไปทำไอ้นั่นทำคลิปนะครับของลูกศิษย์นะ ตัวเล็กๆครับอนุบาลสามารถสวดมนต์ได้ผมก็ทำคลิปให้เขาอยู่ นี่ดูองค์นี้นะครับ อือหือประมาณนี้นะครับวันนี้นะเอาเนื้อข้าวเหนียวสุกแล้วก็เนื้อโทนนี้ มาให้เพื่อนๆได้เห็นถ้าไปเจอพวกนี้ก็ถือว่าโอเคได้เลยเพื่อนๆก็เก็บสะสมได้เลยหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ชมเพื่อความบันเทิง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ เหนืออื่นใดก็ความเคารพศรัทธาในบุญญาบารมีนะครับปฏิปทาของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ความเมตตานะครับในตัวปลายพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้า นะครับเป็นที่สุดนะครับอัศจรรย์นะครับเพื่อนๆ ใครไม่ลองไม่รู้หรอกนะต้องรู้ได้เฉพาะตนนะครับมันเป็นปัจจตังของแต่ละคนไปแล้วเนาะ นะมาดูองค์เนื้อเข้มๆนี่ครับออกโทนนี้เลยนะครับก็ไม่ไปไหนครับยังอยู่ในโทนนี้อยู่เลยนะครับ นะ น่าจะประมาณนี้น่าจะเป็นองค์สุดท้ายแหละนะครับอยากจะให้ชมนานๆเดี๋ยวไม่เป็นไรครับยังมีเวลาอยู่ นี่ครับผม สวยงามสวยงาม อันนี้ตะกรุดมหาปราบ หลายคนก็ชอบผมก็ชอบนะครับตะกรุดมหาปราบนะครับ นะครับ เป็นสุดยอดเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตะกรุด ถือว่าเป็นตะกรุดโทนเล็กนะที่มาอยู่หลังขุนแผนเขาเรียกมหาปราบ ปราบอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ศัตรูผู้คิดร้ายได้หมดได้หมดนะ อ่ะ มาดูองค์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ องค์นี้จะออกเนียนๆหน่อยนะครับ ออกเนียนๆหล่อสวยเลยนะครับ ออกเนียนๆนะครับ สวยคมนะครับ องค์นี้ได้ที่เลยนะครับ มีน้ำว่านแล้วก็เป็นข้าวเหนียวสุกนำออกเนียน งามครับงามองค์นี้งาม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  โอเคเลยนะครับ สวยครับสวยคมทุกที่เลยบางหูไม่หู มือไม้ท่านนะครับ สวยตัวหนังสือคมชัด ได้เลยนะครับ องค์นี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะทิ้ง องค์งามๆองค์นี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็สุดท้ายก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่นะ คุ้มครองปกปักรักษาดูแลเราท่านนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรีอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ โอเคครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บุญรักษาครับ ในวันพระใหญ่วันนี้วันอาสาฬหบูชาครับ มีความสุขทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันนะครับ ส่งกำลังใจทุกพื้นที่ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ